สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามา เปลี่ยนน้ำมันโช้คนะครับ ของ Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i นะครับ อาการก็คือ หน้ายางจะกินไม่เท่ากันนะครับ มันจะกินด้านที่ โช้คมัน ยุบตัวอ่อนนะครับ ซึ่งสังเกต ที่ฝาปิดกันฝุ่นนะครับ จะไม่มีน้ำมันรั่วออกมานะครับ อันนี้คือน้ำมันเสื่อม อุปกรณ์ก็จะมี ตัว ที นะครับ เบอร์สิบสอง เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบ เจแหวนข้างปากใต้เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสอง ไขควงงัดซีลนะครับ ปากกาเคมี ไขควงแบน ประแจปอนนะครับ แล้วก็ด้ามขันฟรี และที่สำคัญครับ ตัว รัด แกนโช้คครับ อันนี้ผมใช้เป็นของ คอม้าของหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ แท่นกดไฮดรอลิกนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เราก็ต้องถอด ปั๊มเบรกออกก่อนครับ น็อตเบอร์สิบสองครับ ข้างบนเป็นเบอร์สิบ ถอดล้อออกนะครับ ข้างหนึ่งเป็นสิบ สี่ ข้างหนึ่งเป็นสิบเก้านะครับ แล้วก็ดึงแกนล้อออกนะครับ ก็จะเหลือเฉพาะโช้ค ข้างบนนี้เป็นเบอร์สิบสี่ครับ ถ้าใครไม่มีใบแจปอนก็ให้ทำการ มาร์กที่หัวน็อตนะครับ จากนั้นก็ถอดออกครับ มันจะค่อนข้างแน่นครับ และแคบสักหน่อย เนี่ยได้แกนโช้คออกมาแล้ว จากนั้นเราก็ ใส่ตัวรัด นะครับ เพื่อจะไปกดกับแท่นไฮดรอลิก แต่ เราจะรัดเฉพาะตัวบนนะครับ ที่เป็นร่อง ตัวล่างไม่ต้องใส่ครับ กดแค่ลงไป ให้มันลงไป เห็นแหวนล็อกนะครับ ไม่ต้องกดลงไปเยอะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะติดนะครับ แล้วเราก็แงะ แงะแหวนล็อกออกมาครับ ช่วงปล่อยนะครับ ค่อยๆปล่อยนะครับ อย่าปล่อยเร็ว เดี๋ยวมันจะเด้งออกมาครับ เพราะว่าข้างล่างมันมีสปริงโชคดันอยู่ ครับช้าๆครับ ค่อยๆ สปริงจะค่อยๆดัน ตัวเองขึ้นมาครับ ดันตัวฝาล็อกขึ้นมา จากนั้นเราก็คลายออกนะครับ เพื่อง่ายต่อการเทน้ำมันเปลี่ยนสปริงครับ ต่อการล้างข้างในครับ ดึงสปริงโชคออกมาครับ ต้องหาภาชนะรองด้วยครับ เพราะมีน้ำมัน ครับเทออกมาดำ นี่น้ำมันใหม่ผมใช้เป็นตัวนี้ครับ สีนี่ผิดกันเลยครับ ดำมากของเก่า รถวิ่งประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ไม่เยอะ แต่น้ำมันมันเสื่อมครับ อันนี้ผมทำการล้างข้างในครับ ดึงเข้าดึงออก สัก สามสี่ รอบครับ แล้วก็เขย่าแล้วก็เทออก ทำไปจนกว่ามันจะใสครับ ผมถอดออกมาทั้งสองข้าง ผมลองกดดูนี่มีข้างหนึ่งครับที่มัน รู้สึกว่าจะยุบ จะยุบเร็วไปมันไม่หนืดครับ เพราะว่าน้ำมันมันเสื่อม ดึงเข้าดึงออกเรื่อยๆครับ เทไปจนกว่ามันจะใส ทำไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆ นี่ครับ รอบสุดท้ายผม อันนี้ผมพอแล้ว แล้วมันเริ่มใสแล้ว อันนี้ก็จะทำการตวงนะครับ การวัด อันนี้ ซึ่งสเปคมันจะอยู่ประมาณ หกสิบสาม ซีซีครับ ครั้งแรกผมเติมไป สามสิบ ครั้งที่สองจะเติมไป สามสิบสาม ซีซีครับ บวกลบได้ครับ บวกลบหนึ่ง ซีซี หรือใครจะชอบมันแข็งก็เติมมากกว่านี้ก็ได้ อันนี้เป็นสเปคมาตรฐานครับ เนี่ยระดับน้ำมันจะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้สปริงนะครับ สังเกต ถ้าใครที่ชักออกมาแล้วไม่ได้สังเกต ตัวที่มี ถี่ครับจะอยู่ด้านล่าง ตัวห่างจะอยู่ด้านบน ใส่เข้าไป ครับแล้วก็ประกอบ ชุดรัดเหมือนเดิมครับ หรือถ้าใครไม่มีก็ทำจะสร้างใหม่ก็ได้ครับเป็นเฉพาะเอาไว้รัดโช้คอย่างเดียว กดดีๆครับอย่าพยายามอย่าให้มันเอียงครับเดี๋ยวมันจะกินโอลิงขาดกัดโอลิงขาดนะครับ ไม่ต้องลึกครับพอเห็นร่องร่องแล้วก็หยุด จากนั้นก็ติดตั้งแหวนลงไปครับแหวนล็อก คือกดด้านหนึ่งให้มันลงก่อนแล้วอีกด้านหนึ่งเราก็ ดันเข้าไปครับ ใส่เสร็จแล้วเราต้องลองดันให้มันหมุนนะครับ เดี๋ยวเผื่อๆบางทีใส่แล้วมันไม่ลงล็อก ขับขับไปนี่หลุดออกง่ายๆเลยครับ จากนั้นปล่อยออกมาครับมันก็จะจะ ขึ้นตำแหน่งเดิมครับ จากนั้นก็ถอดแล้วก็ประกอบเข้าไปที่รถครับ อันนี้ผมทำทีละข้างครับ ส่วนข้างขวาก็ทำเหมือนกันครับ ขันให้แน่นตึงมือครับ ปล่อยครับ นี่เราตั้งประแจปอนด์ไปที่หกสิบสี่นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งมันจะ มาตรงกับที่เรามาร์ก ไว้พอดีเลยครับที่หัวน็อต พื้นที่แคบครับ ขันยาก นี่ฮะได้แล้ว อันนี้ผมประกอบทั้งสองข้างเสร็จแล้วผมก็จะใส่ล้อนะครับ ใส่ล้อก่อนนะครับค่อยใส่ปั๊มเบรก ชุดนี้ขันไม่ต้องมะตึงมากนะครับ แค่ตึงมือนะครับ เสร็จแล้วก็ทดลองหมุนล้อครับ ก็เป็นอันเสร็จดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ